สวัสดีครับ วันนี้ก็ ทำเมนูผัดหมี่นะครับ ใส่ไข่กับไส้กรอกนะครับ ก็มีเตรียมกระเทียมนะครับ เส้นหมี่ไวๆนะครับ แล้วก็ไส้กรอกหั่นไว้ แล้วก็ไข่นะครับ ตอนนี้ก็เตรียม ซอสปรุงรสนะครับ ในการผัดหมี่นะครับ ก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วดำ นะครับ แล้วก็น้ำตาล สองช้อนนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดกระเทียมก่อนนะครับ แล้วก็เอาไส้กรอกลงไปผัด ให้ไส้กรอกเริ่มตึงๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นำไข่ลงไปนะครับนำไข่ลงไปผัด นะครับ ผัดจนไข่เริ่มสุกดีนะครับ แล้วก็นำเส้นหมี่ไวๆที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปผัด นะครับ ผัดพอเส้นเริ่มนิ่มนะครับ แล้วเราก็ เติมน้ำซอสลงไปนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้า ให้สีสันดูน่าทานนะครับ แล้วก็ทำการเติม ถั่วงอกลงไปนะครับ เพื่อให้ดูน่าทานนะครับ แล้วก็คนจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการปรุงพริกป่นนะครับ เพื่อรับประทาน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับ